สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
สวัสดีท่านผู้ชม เอาทุกวันนี้เขา
ใช
อันนี้คือ
่
ผำนะคะผำ เราจะล้างให้สะอาดก่อนที่เราจะนำไป แกง ล้างออกมาแล้วก็หน้าตาของเธอก็จะเป็นอย่างนี้ คลอโรฟิลเต็มเต็ม เน้นเน้น เดี๋ยวเราสินำไปเบิ่งยายสีแกงไข่ผำเด้อค่ะว่า เราสิใส่หยังแหน่ มันสิแซ่บบ่ สงสัยมื้อนี้ได้ฝากท้องไว้กับไข่ผำ
ไม่ดีมา ตอนแรกนะเอาไปอีกจะมากินแกงผำ
มากินแกงผำ
เอา คนนะ อร่อยอ่ะเธอ
บ้านอะไรบัด
เอาจบคลิปกินแกงไข่ผำซ้ำนี้เลยค่ะพี่น้องเด้อ ยายติ๋ม
สวัสดีค่
สวัสดีจ้
ขอบคุณท่านผู้
ะแล้วเจอกันใหม่
าขอบคุณ
ชม
นะคะขอบคุณนะคะ
จ้าขอบคุณนะครับ
แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
ช่องไหนนะ